สวัสดีครับผู้ชม433มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลย ขอขอบคุณไลฟ์สไตล์ 444 333 และกลุ่ม Facebook ไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลครับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทายสเต็ป3ทุกวันกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกกรรมของลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง คู่แรกคู่หลักของเราครับอันการากูคูครับเสมอ1-1คู่นี้สลับเต็งเสียครึ่งครับแต่สกอร์ต่ำ 2.75 กินเต็มคู่ต่อมาครับแซมสันสปอร์ครับโหต้านไม่ไหวครับแพ้ไป3-1ครับคู่นี้ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำครับส่วนคู่สุดท้ายครับลิเซสปอร์ครับเสมอ2-2กินทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงครับทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนบวก 1,000 ผลประกอบการรวมบวก 18,000 บาท คืนนี้ครับคืนวันอังคารก็เป็นวัน Boxing Day ครับวันแกะกล่องของขวัญคริสต์มาสนะครับบอลอังกฤษกลับมาเตะกันแล้วทั้งลีกหลักลีกรองครับลุงคัดให้วันนี้3คู่แน่นอนทุกคู่ไปดูไปลุ้นกันได้ที่บ้าดูบอล-hd.com ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่บ้าดูบอล-hd.com กดติดตามใน YouTube รวมถึงช่องสำรองลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันอังคารที่ 26 ธันวาคมครับคู่แรกคู่หลักของเราไปที่เกมพรีเมียร์ลีกครับคู่ที่เป็นการเจอกันระหว่างแมนยูครับจะเปิดบ้านเจอกับวิลล่าเตะกันเวลาตี 3ครับ ภาพรวมและก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนแมนยูครับ18 นัดเก็บได้ทั้งหมด 28 แต้มครับอันดับที่ 8 ของตารางส่วนวิลล่าครับ18 นัดเก็บได้ 39 แต้มครับอันดับที่ 3 หนักจริงๆนะครับเจ้าบ้านแมนยูไม่ยิงมา 4 เกมติดส่วนวิลล่าดีมาตลอดแต่นัดล่าสุดมาสะดุดนะครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่นี้เจอกันครับเป็นเกมลีกที่บ้านของแมนยูแมนยูชนะวิลล่า1-0ครับก็10 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นแมนยูทำได้ดีกว่าชนะไป5ครับวิลล่าชนะไป3เสมอ2แต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะต้องมองข้ามตัวนี้ไปก่อนเพราะ head to head ไม่น่าจะเอามาพิจารณาฟอร์มตอนนี้ได้โดยเฉพาะทางฝั่งของแมนยูครับเจ้าบ้านครับแมนยูเนี่ยสถิติการเล่นในบ้านที่น่าเกรงกลัวของแมนยูไม่น่าจะขู่ใครได้แล้วในตอนนี้ครับนับตั้งแต่ชนะเชลซีเมื่อต้นเดือนธันวาหลังจากนั้นแมนยูก็ไม่ชนะใครอีกเลยครับฤดูกาลนี้แหละฤดูแมนยูเนี่ยแพ้ไปแล้วถึง13 เกมแล้วนะครับที่แย่กว่านั้นคือ4 เกมหลังสุดนะครับเท่ากับ360 นาทีเนี่ยแมนยูยิงไม่ได้เลยสักลูกเกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้เวสต์แฮม0-2กองหน้าไม่ยิงว่าลำบากแล้วแต่เกมรับยังแจกโชคให้เขาซะงั้นครับความผิดพลาดเยอะไปหมดครับความมั่นใจหายไปหมดแล้วผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับก็เยอะนะครับเยอะเหมือนเดิมก็ดีไม่มีตัวบาดเจ็บตัวใหม่เพิ่มนะครับ ส่วนทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าโดยการคุมทีมของอูไนครับคงไม่สามารถ happy ไปกว่านี้ได้อีกแล้วครับคำถามของวิลล่าตอนนี้คือทำยังไงที่จะรักษาความสม่ำเสมอนี้ไว้ได้ให้นานที่สุดนะครับแล้วก็หวังว่าไม่ให้มีปัญหาของผู้เล่นบาดเจ็บมารบกวนครับเกมล่าสุดเนี่ยวิลล่าพลาดโอกาสจะไม่น่าเชื่อในการเป็นผู้นำตารางพรีเมียร์ลีกนะครับก็ เสียดายนะครับก็อดนะครับที่จะนำเหนือลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลหลังจากเปิดบ้านเสมอกับทีมบ๊วยอย่างเชฟยู1-1นะครับนี่คือหนึ่งในเกมที่แย่ที่สุดของวิลล่าครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนของวิลล่าครับก็มี ไม่มีตัวใหม่เจ็บเพิ่มนะครับแต่มีผู้เล่นถูกแบน1ตัวครับมีบูวาก้าคาบาร่าครับมิดฟิลด์ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับดูกันมีเกมอะไรต้องกังวลอยู่หรือเปล่าแมนยูจะพัก4วันก่อนที่จะไปเยือนฟอเรสต์อันดับที่17ครับส่วนวิลล่าได้พัก4วันก่อนที่เปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่อันดับที่19ก็เกมนัดต่อไปของทั้งคู่เป็นทีมท้ายตารางครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาเนี่ยให้คู่นี้ราคาเสมอเลยนะครับโดยต่อไปที่วิลล่านิดๆครับต่อวิลล่าราคาเสมอที่จ่ายที่ 0.94 สูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่3ลูกจ่ายที่น้ำแดงลบ 0.97 แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.25 จ่ายที่น้ำแดงลบ 0.96 กระแสการเล่นครับจากเอเชียบุกี้ก็ให้คู่นี้ราคาเสมอครับโดยที่คนยังเล่นแมนยู 55% แล้วก็คนเล่นวิลล่า 45% ครับราคาในรอบ 12 ชั่วโมงล่าสุดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง คู่นี้ครับถึงเวลาฟันธงการเดิมพันหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางดังนี้ครับ คู่แรกลุงจ่มขอให้ ดอกจันครับไปทางวิลล่าครับต่อวิลล่าราคาเสมอ คู่นี้เนี่ยราคาใกล้เคียงกันสุดครับแต่เอาง่ายๆทีมที่โชว์ฟอร์มชวนส่ายหัวมาตลอดอย่างแมนยูนะครับมาทั้งฤดูกาลเลยครับชวนส่ายหัวมาตลอดกับทีมที่เพิ่งมาสะดุดครั้งเดียวครับลุงก็ต้องเลือกไปที่ทีมหลังนะครับนั่นก็คือวิลล่านั่นเองครับเพิ่งจะมาสะดุดนี่เองอย่าลืมครับวิลล่าทีมเดียวกันทำให้โลกตะลึงมาแล้วครับด้วยชัยชนะ 1-0 เหนือแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้แล้วก็จ่าฝูงคนปัจจุบันอย่างอาร์เซนอลครับนอกจากนี้แอสตันวิลล่ายังไม่แพ้ head to head นะครับในการเจอกับแมนยูในลีกถึง3จาก4เกมหลังสุดเมื่อบวกกับฟอร์มขาลงของแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับในบ้านของตัวเองแท้ๆนะครับยังแพ้4นัดจาก6เกมรู้ว่าเกมนี้เต็มที่น่าจะเสมอนะครับไม่น่าถึงขั้นแพ้ครับแล้วก็ลุ้นมาชนะได้เลย ส่วนผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่ สกอร์ต่ำ3ลูก แมนยูเนี่ยดูยังไงตอนนี้ก็แตกสลายสุดๆครับ4เกมหลังสุดไม่ยิงและก็ยังไม่เห็นแนวโน้มอะไรที่จะดีขึ้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกมนี้แมนยูไม่ยิงเท่ากับวิลล่าต้องยิง4ลูกลุงว่ามันยากเกินไปนะครับเพราะช่วงนี้ก็เป็นเกมในช่วงสัปดาห์นรกที่เตะติดๆกันเกมในช่วงนี้อาจจะมีหนืดๆล้าๆกันบ้างนะครับยิ่งเกมนี้วิลล่ามาเยือนแล้วก็เกมก่อนทำแต้มหล่นมารู้ว่าวิลล่าเกมนี้น่าจะมาเล่นด้วยความรัดกุมกว่าเดิมครับเกมไม่น่าเปิดแล้วเกมน่าจะตัดสินที่ใครพลาดน้อยกว่ากันนะครับรู้ว่าเกมนี้น่าจะออกสกอร์ต่ำสกอร์ที่คาดคิดว่าวิลล่าบุกมาชนะได้0-1แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกครับรู้ว่าไม่น่าสนคู่นี้ส่วนตัวให้เน้นดอกจันต่อแอสตันวิลล่าราคาเสมอ ส่วนอีก2ทีมครับเอามาฝากกันไปต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยข้ามลงมานิดนึงครับไปกันที่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเปรสตันนอร์ทเอนจะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับเตะกันเวลาทุ่มครึ่งเตะกันเร็วครับ ภาพรวมครับเปรสตันนะครับอันดับที่13นะครับอันดับที่13ของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพครับปัจจุบันมีอยู่32แต้มส่วนลีดส์เนี่ยอันดับที่3ครับ23นัดเท่ากันครับ เก็บได้ทั้งหมด45แต้มโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นเกมในปี 2019 นะครับ 2019 เป็นลีดเสมอกับเปรสตันนะครับเปิดบ้านเสมอกับเปรสตันไป1-1ครับคู่นี้10เกมหลังสุดที่เจอกันเปรสตันชนะ2ครับเสมอ4แล้วก็ลีดชนะ4เป็นลีดทำได้ดีกว่าครับ เจ้าบ้านครับเปรสตันตั้งแต่ปีที่เปรสตันกลับเข้ามาสู่แชมเปี้ยนชิพอีกหนึ่งครั้งในฤดูกาล 2015 ครับพวกเขามักจะจบกลางตารางตลอดแล้วก็ฤดูกาลนี้ก็เช่นกันครับเปรสตันอยู่อันดับที่ 13 ของตารางโดยตามพื้นที่เพย์ออฟแค่ 4 แต้มครับดังนั้นเปรสตันจึงยังมีความหวังและก็ต้องทำฟอร์มให้ดีครับโดยเฉพาะในแนวรับนะครับพวกเขาเนี่ยต้องขันฟอร์มแนวรับใหม่พวกเขาเสียประตูเกือบ 2 ประตูต่อเกมครับเสีย 40 ประตูจาก 23 นัดแล้วก็เปรสตันเนี่ยชนะเพียงนัดเดียวจาก 7 เกมหลังสุดครับเกมล่าสุดพวกเขาบุกแพ้สวอนซี 2-1 แบบน่าเสียดายครับเพราะว่าสวอนซีเนี่ยได้ประตูชัยในนาทีที่ 90+5 ครับส่วนทีมเยือนครับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดเป้าหมายเดียวของลีดส์ก็คือการกลับเข้าไปสู่พรีเมียร์ลีกนะครับลีดแต่ประสบปัญหาในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลแต่หลังจากที่เวลาผ่านไปพวกเขาจูนกันติดมากขึ้นครับทำให้ลีดส์อยู่อันดับที่3ครับมีอยู่ 45 แต้มมองดูแล้วเนี่ยลีดควรจะจบอย่างต่ำในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับในฤดูกาลนี้แต่แน่นอนพวกเขาเนี่ยอยากจบที่ 1 หรือที่ 2 ครับเพื่อขึ้นชั้นโดยตรงมากกว่าครับซึ่งลีดจะมีลุ้นนะครับหลังจากที่นะครับแพ้นัดเดียวจาก 10 นัดหลังสุดเกมล่าสุดเนี่ยลีดก็ปราบเด็กซ่าครับอิปสวิชนะครับโดยเรียกมาตบในบ้านตัวเอง 4-0 เลยนะครับทำให้ลีดมีความมั่นใจก่อนเกมนี้อย่างแน่นอน ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่นี้จบให้ ต่อลีด1ลูก เกมนี้ราคาเปิดมาแปลกๆครับเปรสตันเนี่ยมีลุ้นพื้นที่เพย์ออฟแล้วก็วันนี้เป็นเจ้าบ้านด้วยดูทรงก็ไม่น่าจะแย่ขนาดให้ลีดแต่บุกมาต่อแพงถึง1ลูกนะครับลุงว่ามันแพงแปลกๆเหมือนล่อให้ลองดังนั้นลุงขอกัดฟันไปทางลีดครับเหตุผลคือในช่วงหลังเนี่ยเปรสตันมีปัญหาใหญ่ในเกมรับอย่างที่บอกไปพวกเขาเสีย 16 ประตูจาก 7 นัดหลังสุดซึ่งมองดูแล้วเนี่ยมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างในเกมรับแน่ๆขณะที่ลีดกำลังมั่นใจสุดๆนะครับหลังจากที่ตบรองจ่าฝูงอย่างอิปสวิชมาจริงๆเนี่ยลีดดีเกินไปที่จะอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ดีเกินไปสำหรับเปรสตันเก่งเกินไปสำหรับเปรสตันที่จะรับมือไหวนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยราคาต่อรองแปลกๆด้วยลุงขอวัดใจนะครับไปทางลีดต่อไปดีกว่านะครับหรือว่าจะรอให้เวลาผ่านไปสัก15นาทีก็ได้ครับเผื่อเรทจะต่ำลงมานิดนึงแล้วค่อยกดตอนนั้นครับ คู่นี้ครับสูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่ เน้นครับดอกจันสกอร์สูง 2.75 ไปเหลี่ยมสูงดีกว่านะครับชอบเหลี่ยมสูงมากกว่า ทั้งสองทีมเนี่ยทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในช่วงหลังครับเปรสตันเองเนี่ยปัญหาใหญ่อยู่ที่เกมรับมากกว่าส่วนในเกมรุกพวกเขายังทำประตูได้เรื่อยๆนะครับโดยมีประตูใน3นัดหลังสุดแล้วก็ยิงไป5ประตูจาก3เกมนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะยอมง่ายๆส่วนลีดแต่ยิงมาอย่างสม่ำเสมอเรียกได้ว่าเกมรุกเนี่ยคือจุดเด่นเลยนะครับโดย10เกมหลังสุดเนี่ยลีดไม่ยิงแค่เกมเดียวพวกเขามักจะมีประตูกลับบ้านเสมอดังนั้นเราอาจจะเห็นการยิงประตูจากทั้งสองฝั่งก่อนที่สุดท้ายลีดจะรัวผ่านไปได้สกอร์ที่คาดที่ว่าลีดจะชนะ1-3ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกดูว่าน่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปทางดอกจันสกอร์สูง 2.75 ส่วนคู่สุดท้ายครับคู่ที่ 3 ก็กลับไปที่เกมพรีเมียร์ลีกครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะเจอกับลูตันทาวน์เตะกันเวลา 4 ทุ่มครับภาพรวมครับคู่นี้เป็นการเจอกันของทีมท้ายตารางนะครับโดยที่เจ้าบ้านครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับสุดท้ายครับอันดับที่20 18 นัดเก็บได้ 9 แต้มครับส่วนลูตันทาวน์เนี่ย17 นัดเก็บได้ทั้งหมด 12 แต้มอันดับที่ 18 นะครับ โดยนะครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นการเจอกันในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพครับก็เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ลูตันไป0-1คู่นี้ 6 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไป 2 ครั้งเสมอกัน 3 แล้วก็ลูตันชนะไป 1 ครั้งครับเชฟฟิลด์ทำได้ดีกว่านิดๆแต่ส่วนมากหนักไปทางเสมอครับ เจ้าบ้านเนี่ย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับหลายคนเนี่ยเซอร์ไพรส์ว่าทีมที่หยุดสถิติชนะ 100% ในบ้านของวิลล่าคือเชฟยูนะครับแต่นั่นเนี่ยยังคงไม่อาจจะสามารถพิสูจน์อะไรได้บ้างสำหรับเชฟยูครับเนื่องจากตอนนี้เชฟยูเนี่ยยังจมบ๊วยนะครับแล้วก็ห่างจากโซนปลอดภัยถึง5แต้มในภาพรวมแล้วตารางลีกไม่โกหกใครเชฟยูเนี่ยมีจุดอ่อนทั้งตัวครับแต่นะครับเกมนี้ เจอกับทีมที่อยู่ในโซนแดงด้วยกันอย่างลูตันครับจึงสำคัญมากๆเพราะจะเป็นการตัดแต้มกันเองโดยตรงครับแล้วก็หากเชฟยูชนะจะมีความมั่นใจขึ้นมากๆด้วยครับเกมล่าสุดอย่างที่บอกไปบุกเสมอกับวิลล่า 1-1 ครับท่านต่อสลบทั้งประเทศนะครับลุงจ่มด้วย ส่วนทีมเยือนครับลูตันนี่ก็เป็นหนึ่งเซอร์ไพรส์ประจำสัปดาห์ก่อนครับเมื่อลูตันเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลนะครับทีมแกร่งในครึ่งบนของตาราง1-0ทำให้ลูตันเนี่ยหยุดสถิติแพ้3เกมติดแล้วก็ขยับเข้าใกล้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในโซนปลอดภัยนะครับห่างเพียงแค่2แต้มแม้ว่าโดยรวมลูตันก็ยังคล้ายกับเชฟยูครับน่าจะต้องทำงานหนักกว่านี้มากแล้วก็แน่นอนว่าเกมนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเจอกับทีมระดับเดียวกันแล้วก็เป็นคู่แข่งสำคัญต่อลูตันเช่นกันนะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้จบให้ รองลูตันปอปอเสมอครบครึ่ง เกมนี้สูสีมากนะครับเชฟยูเนี่ยบุกไปยันวิลล่าได้แบบที่น่าจะชนะแต่วิลล่ามาตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านส่วนลูตันนัดก่อนได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านะครับแต่นัดนี้เนี่ยได้มาเยือนทั้งคู่มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งแน่ๆนะครับแต่จากฟอร์มของทั้งสองทีมครับอย่างที่เห็นกันนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยต่ำเตี้ยพอๆกันนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยสำคัญเนื่องจากจะตัดแต้มกันเองเกมนี้ไม่ควรจะเสมอกันนะครับเสมอไม่น่าจะดีนะครับแล้วเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับลูตันก็บุกมาชนะได้รู้ว่าเกมนี้เนี่ยแทบจะออกได้3หน้าด้วยซ้ำนะครับดังนั้นราคาเปิดมาแบบนี้รองลูตันกิน2หน้าไปดีกว่าครับเสมอกินครึ่งชนะกินเต็มส่วนสูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่ ดอกจันครับดอกจันเน้นไปทางสกอร์ต่ำ 2.25 ครับ แม้ว่าเกมก่อนนะครับจะยิงมาทั้งคู่แต่ความเป็นจริงที่ว่าทั้งคู่คือเกมรุกอันดับสุดท้ายแล้วก็รองสุดท้ายในลีกนะครับแล้วเกมนี้ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นเกมสำคัญต่อทั้งคู่น่าจะเล่นกันด้วยความสูสีแล้วก็ระวังนะครับดูจาก head to head เกมก่อนหน้านี้ของทั้งคู่จบด้วยสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยนะครับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เล่นเกมในนัดก่อนจาก ได้ผลการแข่งขันที่ดีในนัดก่อนจากการเน้นเกมรับนะครับแล้วก็สวนกลับที่อดทนครับทางเลือกในการโจมตีของทั้งคู่เนี่ยมีไม่มากนักนะครับคาดว่าเกมนี้จะมาเล่นแบบระวังทั้งคู่นะครับแบบนัดก่อนเลยนะครับดังนั้นคู่นี้มีสิทธิ์ออกไปทางสกอร์ต่ำอีกครั้งสกอร์ที่ท่านคิดว่าคู่นี้จะเสมอกัน 0-0 ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกดูว่าไม่น่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 สรุปทั้ง3ทีมครับที่ลุงจ่ม433ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ Line SI CCC 333ใจดีให้ฟรีทั้ง3ตัวคู่แรกครับก็สวนผีอีกแล้วนะครับให้ดอกจันต่อแอสตันวิลล่าราคาเสมอแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ3ลูกส่วนคู่ต่อมาครับต่อลีด1ลูกครับราคาแพงไปหน่อยนะครับแพงจนน่าตกใจว่าหลอกให้รองหรือเปล่าให้ต่อลีดไว้นะครับ1ลูกแต่เน้นไปที่ดอกจันสกอร์สูง 2.75 แล้วก็คู่สุดท้ายครับรองลูตันครับปปเสมอครบครึ่งครับกิน2หน้านะครับแล้วก็เน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 ทั้งหมดครับก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มา ไลน์ @CCC 333จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะดีเด็ดที่นี่ที่เดียวรวมไว้ที่เดียวครับแล้วก็ลุ้นเครดิตฟรีทุกวันกับเกมท้ายเสร็จ3แอดไปที่ไลน์ SI CCC 333 ไลน์ SI CCC 333แจ้งแอดมินไปเข้ากลุ่มแล้วก็มาสนุกกันได้ทันทีครับทุกบ่าย2มาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ